มหาอำมาตย์เอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระจันทบุรีนฤนาถ มีพระนามเดิมว่า พระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์ เป็นพระอัยกาฝ่ายพระบิดา ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระราชปัยกาฝ่ายพระบรมราชชนนีในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงดำรงตำแหน่งสำคัญหลายตำแหน่งได้แก่ อภิรัฐมนตรี องคมนตรี สมุหมนตรี ราชองครักษ์พิเศษ เสนาบดีกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ และนายทหารพิเศษ กรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์ และเป็นต้นราชสกุล กิติยากร พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระจันทบุรีนฤนาถ เป็นพระราชโอรสองค์ที่ 12 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับเจ้าจอมมารดาอ่วม ประสูติเมื่อวันจันทร์เดือน 7 ปีจอ ตรงกับวันที่ 8 มิถุนายน พ.ศ. 2417 ในพระบรมมหาราชวัง เนื่องจากเจ้าจอมมารดาอ่วมเป็นลูกจีน พระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์ จึงถูกล้อว่า วันจันทร์ปีจอเดือน 7 ลูกเจ้าหลานเจ๊ก ซึ่งมาจากพระองค์ประสูติปีจอ วันจันทร์เดือน 7 ลูกพระจุลหลานพระจอม ตัวเป็นเจ้าตาเป็นเจ๊ก เจ้าจอมมารดาอ่วมเป็นธิดาพระยาพิสนสมบัติบริบูรณ์ เจ้าสัวยิ้ม เป็นผู้คิดและขุดคลองภาษีเจริญ ในสมัยรัชกาลที่ 4 และยังเป็นเจ้าของเรือกลไฟชื่อเจ้าพระยา เดินระหว่างกรุงเทพสิงคโปร์รายแรกและรายเดียวในสมัยนั้น เป็นต้นตระกูลพิศลยบุตรกับคุณปรางผู้เป็นภรรยา พ.ศ. 2425 พระองค์เริ่มศึกษาที่สำนักของพระยาศรีสุนทรโวหาร น้อยอาจารยางกูร ต่อมาในพ.ศ. 2426 ได้เสด็จไปศึกษาที่โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ โดยมีมหาปั้นเป็นผู้ถวายพระอักษร ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดพระราชพิธีโสกันในพ.ศ. 2428 วันศุกร์ที่ 8 พฤษภาคม พ.ศ.
2428 ได้ทรงผนวชเป็นสามเณร ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยมีพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์เป็นพระอุปัชฌาย์ ผนวชแล้วประทับณวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร แล้วลาสิกขาในวันศุกร์ที่ 29 พฤษภาคมศกนั้น จากนั้นจึงเสด็จไปศึกษาต่อณประเทศอังกฤษ เมื่อพ.ศ. 2428 นับเป็นพระราชโอรสรุ่นแรกในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ได้เสด็จศึกษาต่างประเทศประกอบด้วย พระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์ พระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าลพีพัฒนศักดิ์ พระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าประวิตรวัฒโนดม พระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าจิรประวัติวรเดช ทรงสำเร็จการศึกษาบูรพคดีศึกษา จากสถาบันตะวันออก มหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด สาขาวิชาภาษาบาลีสันสกฤต เมื่อพ.ศ. 2437 ระหว่างศึกษาอยู่ พระองค์ทรงสังกัดวิทยาลัยแบเลียวของมหาวิทยาลัย วันที่ 15 กันยายน พ.ศ. 2438 ได้รับโปรดเกล้าให้เป็นองคมนตรี วันที่ 18 กรกฎาคม พ.ศ. 2442 ได้ทรงผนวชเป็นพระภิกษุ ณ พระอุโบสถ วัดพระศรีศาสดาราม โดยมีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สาปุสเทโวเป็นพระอุปัชฌาย์ พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นวชิรญาณวโรรส เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ผนวชแล้วประทับณวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร ผนวชอยู่ 15 วันจึงลาผนวช เมื่อเสด็จนิวัตกลับพระนคร ทรงรับราชการในกรมราชเลขานุการ จากนั้นทรงงานในตำแหน่งอธิบดีกรมศึกษาธิการ ต่อมาวันที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2445 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้สถาปนาพระองค์เจ้าต่างกรม มีพระนามว่าพระเจ้าลูกยาเธอ กรมหมื่นจันทบุรีนฤนาถ ทรงศักดินา 15,000 เมื่อพระยาสุริยานุวัตร เกิดบุนนาค ลาออกจากตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ จึงโปรดเกล้าให้กรมหมื่นจันทบุรีนฤนาถ ดำรงตำแหน่งเสนาบดีแทนตั้งแต่วันที่ 11 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 1 เมษายน จึงโปรดเกล้าให้เป็นเสนาบดีกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จสวรรคตในวันที่ 23 ตุลาคม พ.ศ.
2453 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้เปลี่ยนคำนำหน้าพระนามเป็นพระเจ้าพี่ยาเธอ และในวันต่อมาพระองค์ท่านได้เข้าถือน้ำและรับตั้งเป็นองคมนตรี ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ต่อมาในวันที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2454 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้เลื่อนเป็นพระเจ้าพี่ยาเธอ กรมหลวงจันทบุรีนฤนาถ ทรงศักดินา 15,000 ต่อมาในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2459 จึงโปรดเกล้าให้เลื่อนเป็นพระเจ้าพี่ยาเธอ กรมพระจันทบุรีนฤนาถ และดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงพาณิชย์ ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระจันทบุรีนฤนาถ ทรงได้รับโปรดเกล้าให้เป็นอภิรัฐมนตรีที่ปรึกษาในการบริหารราชการแผ่นดิน และทรงเป็นกรรมการราชบัณฑิตยสถาน ปลายปี พ.ศ. 2473 พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระจันทบุรีนฤนาถ ได้เสด็จไปรักษาอาการพระประชวร พระศออักเสบที่กรุงปารีส ระยะแรกพระอาการดีขึ้น ต่อมากลับกำเริบอีก และสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม พ.ศ. 2474 เวลา 11:05 น.สิริพระชันษาได้ 58 ปี เมื่อเสด็จนิวัตรกลับพระนครประทับณวังเทเวศร์ อภิเษกสมรสกับหม่อมเจ้าอัปสรสมานกิติยากร พระธิดาองค์ใหญ่ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาเทววงศ์วโรปการ เสนาบดีกระทรวงการต่างประเทศ เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม พ.ศ. 2438 มีพระโอรสธิดา 12 พระองค์ 1. หม่อมเจ้าเกียรติกำจร 2. หม่อมเจ้าอมรสมานรักษ์กิติยากร 3. หม่อมเจ้านักขัตมงคลกิติยากร 4. หม่อมเจ้ากมลปราโมชเทวกุล 5. หม่อมเจ้าปราโมชมานพกิติยากร 6. หม่อมเจ้าขจรจบกิติคุณกิติยากร 7. หม่อมเจ้าพิบูลเบญจางวรวรรณ 8. หม่อมเจ้ากัลยางสมบัติกิติยากร 9. หม่อมเจ้าจิตรบรรจงกิติยากร 10. หม่อมเจ้าทรงอัปสรรพีพัฒน์ 11. หม่อมเจ้าสัจจันทร์กิติยากร 12. หม่อมเจ้าพุทธกิติยากร พระราชโอรสธิดาในหม่อมจร 1 หม่อมเจ้าพัฒนคณนากิติยากร หม่อมเจ้าสมาคมกิติยากร หม่อมเจ้าพรพิพัฒน์กิติยากร หม่อมเจ้ากิตติมณีกิติยากร พระราชโอรสธิดาในหม่อมละออง หม่อมเจ้าชมชิดกิติยากร หม่อมเจ้าโกริศกิติยากร พระราชโอรสธิดาในหม่อมจันทร์ หม่อมเจ้า จีริกากิติยากร หม่อมเจ้าจีรนันท์กิติยากร หม่อมเจ้าจีริดนัยกิติยากร พระราชโอรสธิดาในหม่อมระเมียด 1 หม่อมเจ้าวินิตารพีพัฒน์ 2 หม่อมเจ้าสุวินิตกิติยากร 3 หม่อมเจ้ากิติ ปียากิติยากร